ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงิน เงิน หมื่นห้าพัน โอนเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับโครงการเราไม่ทิ้งกันที่แจกเงินสำหรับใครที่กระทบโควิด สิบเก้า นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับงวดสุดท้ายก่อนที่จะหยุดโอนเงินภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ จะมีใครได้เงิน หมื่นห้าพัน บาทบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดชอบข่าวสารการแจกเงินของรัฐบาลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ โดยเฉพาะกดติดตามช่อง satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงิน และถ้าอยากจะรู้ข่าวก่อนใครเกี่ยวกับการแจกเงินในทุกๆวันนะครับอย่าลืมนะครับสามารถกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วย คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจกเงินก่อนใครเป็นคนกลุ่มแรกในประเทศไทย ย้ำนะวันนี้ ห้าโมงเย็นสตางค์จะมีการเปิดไลฟ์สดให้คุณผู้ชมนะฮะได้มีโอกาสได้โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกัน เพราะฉะนั้น ห้าโมงเย็นวันนี้จะการไลฟ์สดทางช่อง satangmedia กับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแลเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเอาล่ะย้ำอีกครั้งนะคุณผู้ชมท่านใดที่ได้สถานะนี้นะครับเป็นสถานะสีเขียวเขียนว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทแต่เงินไม่เข้าเนื่องจากโอนเงินไม่สำเร็จ อาจจะเป็นเพราะว่าเลขบัญชีมีปัญหา หรือว่าชื่อไม่ตรงกับเลขบัญชีบ้าง หรือมีปัญหาอย่างอื่นทำให้ขัดข้อง เขาก็เลยแนะนำนะครับให้คนที่ได้สถานะนี้ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ เมื่อคุณผูกบัญชีพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน คุณจะเจอภาพแรกนะครับ เป็นวงกลมสีแดง เขียนว่าผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จ หากคุณผู้ชมได้สถานะสีเขียว ให้คลิกที่ปุ่มสีเขียวนี้เลยนะครับ ผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จ ปุ่มสีเทาตรวจสอบสถานะไม่ต้องไปยุ่ง ปุ่มสีแดงสละสิทธิ์อย่าไปยุ่งเลยนะครับ จากนั้นเมื่อคุณคลิกปุ่มสีเขียวแล้ว มันจะเข้ามาหน้านี้ ตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ผู้ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จ สตางค์อยากจะบอกไว้นะครับสำหรับปุ่มสีเขียวและหน้านี้สำหรับสถานะสีเขียวเท่านั้น หลายคนถามอ้าวแล้วร้องทุกข์ล่ะ แล้วลงทะเบียนไม่สำเร็จล่ะ แล้วไม่สามารถทำรายการต่อได้ล่ะ จะบอกคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งนะครับ หลายคนรู้แล้ว หลายคนยังไม่รู้เลยว่ารัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงการคลังไม่ได้มีนโยบายในการเยียวยากลุ่มนี้ต่อไปแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นการสร้างความผิดหวังให้กับคนไทยหลายคนมากๆนะครับอ่ะกลับมาต่อนะครับ สถานะสีเขียวเมื่อคุณเข้าไปหน้านี้แล้วนะครับ ให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ตรวจดูให้ดี สิบสาม หลักว่าคุณเนี่ยใส่ถูกไหม เมื่อคุณเช็คแล้วนะครับ ให้กดที่ตรวจสอบ ทีนี้มันจะแสดงหน้ามาสองหน้านะครับ หน้าแรกจะเป็นสถานะสีเทาสำหรับคนที่ไม่ได้รับเงิน เขาจะบอกว่าหมายเลขบัตรประจำตัวนี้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 ไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้ที่โอนเงินไม่สำเร็จ นั่นหมายความว่าคุณจะไม่ได้รับเงินในช่วงนี้ ถ้าหากว่าคุณเช็คตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ ถ้าเป็นสถานะนี้อีกนะครับ แสดงว่าคุณไม่มีโอกาสได้รับเงินแล้ว เพราะถ้ามันเลย สามสิบ กันยาแล้ว เขาจะยุติการโอนเงิน แต่ถ้าคุณนะครับ กดตรวจสอบแล้วได้เป็นอีกหนึ่งรูปคือสถานะสีเขียว เป็นกรอบสีเขียว เขียนว่าท่านได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน สาม เดือน ก็ไปผูกพร้อมเพย์แล้ว เขาก็จะโอนเงินมาให้คุณภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่รับชมสตางค์อยู่ คุณมีสถานะอะไรบ้าง ใครได้รับเงินแล้วบ้าง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างได้นะครับ บอกชื่อจังหวัด ใครที่ได้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คนที่ยังไม่ได้เป็นกำลังใจให้นะครับ เขาบอกว่าจะไม่มีการเยียวยา หมื่นห้าพัน อีกแล้ว แต่ให้คุณไปชิงสิทธิ์ต่อในโครงการคนละครึ่ง เป็นเงินเยียวยาคนละ สามพัน แต่ต้องซื้อของครึ่งหนึ่ง และเขาจะช่วยครึ่งหนึ่ง เป็นนโยบายแบบนี้ เพราะฉะนั้น หมื่นห้าพัน ไม่มีการแจกอีกแล้ว เคลียร์นะครับ คุณผู้ชม หากคุณผู้ชมท่านใดไม่อยากพลาดข่าวสารการแจกเงินในทุกๆวันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ และอย่าลืม ห้าโมงเย็นเจอกันใครมีคำถามอะไรโทรมาถามได้นะครับ สตางค์จะไลฟ์สดตั้งแต่ ห้าโมงเย็นและเปิดสายหน้าไมค์ให้พูดคุยกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่อง satangmedia ด้วยช่องนี้ยิ่งดูยิ่งได้เงิน และถ้าอยากรู้ข่าวก่อนใครนะครับ อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งด้วยนะครับ สตางค์ทำข่าวปั๊บคุณรู้ข่าวปุ๊บ คุณจะไม่พลาดข่าวสารการแจกเงินในทุกๆวัน กับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับ ดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ เจอกัน ห้าโมงเย็นนี้ครับ อย่าเพิ่งหยุดคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะบอกคุณผู้ชมไว้สิทธิประโยชน์ในการรับชมช่องนี้ ช่อง satangmedia นี้นะครับ เรามี สาม รายการด้วยกันนะครับ หนึ่ง รายการสาระแชร์ประชารัฐ รายการนี้คุณจะได้รับรู้เกี่ยวกับการแจกเงินของรัฐบาลทุกโครงการ รายการที่สองก็คือสาระแชร์สินเชื่อเพื่อคุณ ถ้าหากว่าคุณไม่อยากเป็นหนี้นอกระบบ ถ้าหากว่าคุณอยากจะกู้เงินธนาคารใดธนาคารหนึ่ง หรือแหล่งกู้เงินที่ดอกเบี้ยไม่สูงมากและผ่อนแบบสบายๆแบบถูกกฎหมาย อย่าลืมติดตามรายการสาระแชร์สินเชื่อเพื่อคุณนะครับ และรายการที่สามครับคือรายการสาระแชร์หางานหาเงิน รายการนี้ทำขึ้นเพื่อให้กับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังว่างงานอยู่ หรือหากคนรอบตัวของคุณกำลังมองหางาน สตางค์จะมีงานต่างๆที่เขาประกาศรับสมัครทั่วประเทศให้คุณได้รับทราบ หากว่าตำแหน่งนั้นเป็นของคุณ คุณจะมีโอกาสได้งานและได้เงินครับ และนี่คือสามรายการที่จะช่วยให้คุณยิ่งดูยิ่งได้เงิน อย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia